คณะรัฐมนตรีไฟเขียวให้คมนาคม ตั้งงบประมาณปี 2568 วงเงิน 1,000 ล้านขึ้นไป คณะรัฐมนตรีไฟเขียวเห็นชอบหลักการตั้งงบรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี 68 สำหรับรายการงบประมาณที่มีวงเงินตั้งแต่ 1,000 ล้านขึ้นไปของกระทรวงคมนาคม วันที่ 30 มกราคม นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติให้ความเห็นชอบในหลักการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สำหรับรายการงบประมาณที่มีวงเงินตั้งแต่ 1,000 ล้านบาทขึ้นไปของกรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กรมท่าอากาศยานและองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ รวม 42 โครงการระยะเวลาดำเนินการปี 2568 ถึง 2575 รวมวงเงินทั้งสิ้น 91,653.3053 ล้านบาท โดยมีวงเงินที่จะขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 15,627.9411 ล้านบาท ตามที่กระทรวงคมนาคม คค. เสนอ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า คณะรัฐมนตรีได้มีมติ 16 ตุลาคม 2566 เห็นชอบแนวทางการจัดทำงบประมาณและปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 และวันที่ 16 มกราคม 2567 เห็นชอบการปรับปรุงปฏิทินงบประมาณตามที่สำนักงบประมาณเสนอโดยหน่วยงานที่มีการก่อหนี้ผูกพันงบประมาณมากกว่า 1 ปีงบประมาณสำหรับรายการที่มีวงเงินตั้งแต่ 1,000 ล้านบาทขึ้นไปให้นำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติก่อนเสนอรายละเอียดคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ภายในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 กระทรวงคมนาคมได้รับรายงานจากกรมทางหลวง ทล.กรมทางหลวงชนบท ทช.กรมท่าอากาศยาน ทย.และองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ คสมก.เสนอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สำหรับรายการที่มีวงเงินตั้งแต่ 1,000 ล้านบาทขึ้นไปจำนวน 42 โครงการระยะเวลาดำเนินการปี 2568 ถึง 2575 รวมวงเงินทั้งสิ้น 91,653.3053 ล้านบาท โดยมีวงเงินที่จะขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 15,627.9411 ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการที่มีความพร้อมที่จะเริ่มดำเนินการในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 กรมทางหลวง ทล.เสนอขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 37 โครงการระยะเวลาดำเนินการปี 2568 ถึง 2571 วงเงินรวม 69,877.7053 ล้านบาท ประกอบด้วย แผนงานบูรณาการพัฒนาด้านคมนาคม และระบบโลจิสติกส์ 35 โครงการวงเงิน รวม 1,027.7053 ล้านบาท แผนงานบูรณาการเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก 2 โครงการวงเงินรวม 3,850 ล้านบาท ซึ่งมีวงเงินที่จะขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 13,975.5411 ล้านบาท กรมทางหลวงชนบท ทช.เสนอขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในแผนงานบูรณาการพัฒนาด้านคมนาคม และระบบโลจิสติกส์จำนวน 3 โครงการระยะเวลาดำเนินการปี 2568 ถึง 2570 วงเงินรวม 4,920 ล้านบาท ซึ่งมีวงเงินที่จะขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 984 ล้านบาท กรมท่าอากาศยาน ทย.เสนอขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในแผนงานบูรณาการพัฒนาด้านคมนาคม และระบบโลจิสติกส์จำนวน1โครงการคืองานก่อสร้างต่อเติมความยาวทางวิ่งขยายทางขับลานจอดเครื่องบินและองค์ประกอบอื่นๆ ท่าอากาศยานชุมพร ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ระยะเวลาดำเนินการปี 2568 ถึง 2571 วงเงินรวม 1,500 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2568 300 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2569 300 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2570 450 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2571 450 ล้านบาท ซึ่งมีวงเงินที่จะขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 จำนวน 300 ล้านบาท และองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก.เสนอขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ในแผนยุทธศาสตร์พัฒนาด้านคมนาคม และระบบโลจิสติกส์จำนวน1โครงการคือโครงการเช่ารถโดยสารประจำทางปรับอากาศพลังงานสะอาด EV ระยะเวลาดำเนินการปี 2568 ถึง 2575 วงเงินรวม 15,355.6000 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2568 368.4000 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2569 2,219.2000 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2570 2,219.2000 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2571 2,225.2800 ล้านบาท และปีงบประมาณ 2572 ถึง 2575 8,323.5200 ล้านบาท ซึ่งมีวงเงินที่จะขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 368.4000 ล้านบาท